กับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมมิตรครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคน ไป นอนค้างกันที่ไร่นะหลักๆก็คือไปหาปูนะทุกคนคือว่าอยากกินปูมากไม่ได้กินตั้งนานแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อเบ็ดมาประมาณ10 อันนะเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปตกปลาด้วยไปหาปูกันด้วยเราจะได้ตัวอะไรบ้างไหมหรือว่าจะทำกับข้าวอะไรกินนะวันนี้เดี๋ยวเราดูกันครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปตัก เบ็ดตกปลากัน เราจะใช้เป็นไม้ไผ่นะทุกคนใช้ไม้ไผ่แบบ อ่อนๆแบบเล็กๆแบบเนี้ยกิ่งไม้ไผ่ก็ได้แบบเนี้ย เดี๋ยว รอดูกันว่า เราจะเอาต้นไหนดีนะ อยากได้แบบเล็กๆแต่ไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าปลามันก็ตัวไม่ใหญ่หรอกเพราะว่าแม่น้ำไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น <laughs> น้ำที่ไร่ก็เล็กๆนะทุกคน สไตล์มินิ กิ่งไม้แบบนี้ก็น่าจะพอไหวไหมก็ได้แล้วแหละแบบเนี้ย เชือบ นะ เนี่ย ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ได้นะทุกคนเดี๋ยว ไปหยิบไปเอาให้ ตัดแบบเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก เรียบร้อย เนี่ยกิ่งแห้งพวกเนี้ย หล่นลงมานี่ไงไม่ต้องตัดแล้วพวกเนี้ยไปได้เลย โอเคผมว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วแหละ ก็ได้มาประมาณนี้ทุกคนเป็นกำ เบ็ดประมาณแค่10 อันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ แค่นี้น่าจะพอแล้วแหละ นี่ เดี๋ยว ไปดู การมัดเชือกแล้วก็แบบสายมันเป็นเบ็ดนะ ตอนนี้เราก็มาใกล้จะถึงกันที่ ไร่แล้วทุกคน เดี๋ยวขาที่มันสว่างแล้วนะเดี๋ยวแบบจะตัดเป็นท่อนๆให้แบบใส่เบ็ดตกปลาได้อะ แล้วก็มัดเชือกกันด้วย ว่าผมอยู่ตรงนี้น่าจะโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวนั่งทำตรงนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามานั่งทำกันตรงนี้แหละ แล้วนี่นะครับทุกคนก็คือเป็น อุปกรณ์ที่เราพกมานะทุกคนก็จะมีมีดแล้วก็ ตรงนี้ก็คือจะเป็น เบ็ดตกปลาทุกคนนี่คือเบ็ดตกปลาใหญ่นะ ในเบ็ดตกปลาใหญ่คือไม่รู้ว่าใหญ่มากนะทุกคน คือเท่านิ้วโป้งผมเลยดูอันนี้คือเบ็ดตกปลาใหญ่ก็ประมาณมี4 อัน มีอันหนึ่งตรงนี้3นะแล้วก็ มีเชือกก็คือเชือกแบบ เขาเรียกอะไรวะ เชือกที่แข็งนะทุกคนที่แข็งมากมันดึงไม่ขาดอันเนี่ย แล้วก็จะมีอีก นี่ครับ จะมีเบ็ดตกปลา มีอันใหญ่อันหนึ่งนะเมื่อกี้สีดำตรงนี้เป็น สีขาว แล้วก็ <laughs> จะมีอันเล็กๆสีดำๆแบบนี้ ก็คือใช้เพื่อตกปลาเล็กพวกนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมัดกัน เดี๋ยวขอตัดไม้ไผ่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาตัดให้เป็นท่อนๆกันนะทุกคน ก็ประมาณนี้ ไม่ต้องสวยครับผม เน้นความเร็วครับผมไม่เน้นสวย <laughs> เป็น ท่อนๆแบบนี้ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็โชว์ให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วนี่นะครับทุกคนหลังจากที่เรานั่งแบบมักเชือกแล้วก็ทำเบ็ดกันสักครู่ก็หน้าตาแบบนี้ก็ง่ายๆนะทุกคน ก็จะเป็นไม้ไผ่เล็กๆหรือว่ากิ่งไม้ไผ่ก็ได้นะ แล้วก็เราก็จะมัดตรงนี้แล้วก็จะพาน เขาเรียกอะไรว่าเชือกหรือว่า เชือกนั่นแหละนะเรียกว่าเชือกนั่นแหละเราก็จะพานเชือกเล็กๆมัดไว้แล้วก็ล้อมรอบแล้วก็เห็นไหม แล้วก็หัวเบ็ดนี่ไง เราก็จะสอดมันเข้าไปในแบบ รูหรือว่าข้างในมันแบบนี้นะก็เจาะเข้าไปแบบนี้ก็จะได้มันนิ่งๆแบบนี้ไงเราก็จะเก็บไว้แบบนี้ อันนี้ก็คือสำหรับเบ็ดที่ว่าเราจะแบบ เก็บไว้แบบหย่อนไว้แบบตอนกลางคืนก็จะเก็บไว้สักคืนหนึ่งนะแล้วเราดูกันว่าพรุ่งนี้จะได้ตัวอะไรไหมแบบนี้สำหรับนี้ก็คือเบ็ดใหญ่นะทุกคนเบ็ดตกปลาแบบ อันยาวแบบนี้นี่ก็ยาวนะยาวพอสมควรที่ว่าเราสามารถจะตกเข้าไปที่น้ำลึกๆหรือว่ายาวๆได้แบบนี้นี่ไง เตื้อ ก็คืออันยาว3แล้วก็ ที่ดักไว้ว่าประมาณ10 กว่าอันแล้วก็คือนี้ครับผม เราก็จะใช้เป็นลูกชิ้น อะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเป็นหมูหรือว่าไก่นะ ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็จะใช้เนื้อมันเป็นลูกชิ้นอาหารที่ เขาเรียกว่าอะไรเนื้อลอกปลาล่อปลานะล่อปลาให้มากินกับดักเรา ก็ประมาณนี้ นี่ก็คือเชือกเรือ แล้วก็มีคัตเตอร์ ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน ว่า จะได้กี่ตัวหรือว่า จะยังไงนะเดี๋ยวตอนนี้ขอไปพักหรือว่ากินอะไรกันก่อนเพราะว่านั่งประมาณสักพักแล้ว เสร็จแล้วก็คือจะไปตกปลาให้ทุกคนดูนะว่า เข้าในนาแล้วเนี่ยเข้าในนี่เลยถึงเราทำเองแล้วก็ปลูกเองกินเองเนี่ยแบบเนี้ยก็อร่อยอยู่ ประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวรอไปสักพักหนึ่งก็จะทำอาหารอะไรกันต่อนะกับข้าว ตอนนี้เราก็จะกินข้าวแล้วนะทุกคนเวลาก็ประมาณ 7 โมงแล้วก็คือมืดตึ๊บๆเลยทีเนี้ย ก็มีข้าวกับปลาทูแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีลูกชิ้น ก็ฮอทดอก ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเรา กินข้าวกันก่อนนะแล้วก็ค่อยไปตกปลาหาปูกัน ก็มีพริกป่นด้วย นี่ประมาณนี้ ปลาทู ธรรมดานะทุกคนก็กินชิวๆไป ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมเบ็ดนะทุกคน ประมาณนี้ก็เตรียมเบ็ดเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปวางเบ็ดแล้วก็แบบ หาปูไปด้วยนะ นี่ก็คือเราก็ใกล้จะถึงลำธารแล้วทุกคน ยังไม่เห็นปูเว้ย
เพื่อนลูกของปู
ไหน
อืม
รูของปูเหรอเนี่ย
นั่นสิ
เห็นไหม เฮ้ย
นะ
มีไหม อยู่ไหน มันจะไม่ใช่ ใช่ไหม
จะสร้างใหม่อยู่
มันสร้างใหม่อยู่ใช่ไหม ใช่ก็สร้างใหม่อยู่ก็ ยังไม่มีตัวเฮ้ย ตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยว เราจะมาวางเบ็ดกันตรงเนี้ย เว้ย ไปได้ไหม
ไปได้อยู่
ไป
จับปลาได้ไหมปลาได้ไหม
ปลาได้ปะ เดี๋ยวส่องให้พี่หน่อย ตรงนี้วางไว้มืดๆเลย เดี๋ยวตอนเช้าเข้ามาดูกัน หนึ่ง มา อีกอันหนึ่งที่ไปเอาเบ็ดมาอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ลึกมากทุกคน นี่ ตรงนี้ครับผมมีลูกปลาเยอะมากทุกคนดูเห็นไหมในกล้องไม่รู้เหมือนกัน นี่ทุกคน ถ้าไม่ได้ปลาใหญ่ก็ปลาเล็กไม่เป็นไรหรอกนี่ เราก็วางไว้ตรงนี้นะได้กี่ตัวแล้ว
สองตัว
ไอ้ลูกนี่นะทุกคนปู นี่บอกว่าหาตัวไม่ใหญ่นะเอาตัวประมาณนี้แหละพอดีเป๊ะ ได้มา2ตัวแล้ว
ไม่มีปลา
ไหนปลาไหม มีไหม
ปลาดุก
ปลาดุกเหรอ ใช่ไหม
น่าจะเป็นปลาดุก
ปลาดุกหรือว่าปลาอะไรก็ได้นะลองดูกัน มันขุดรูอะไรวะมา ตัวอะไรวะอุ้ยรูใหญ่แล้วเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยค่อยๆใช่ไหม
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ปูอ่ะไม่ใช่หิน
เฮ้
มันได้อะไรวะ
โอ้โอ้โอ้
นะ คืออะไร
อ่ะคุณเพื่อ บะมี่
ไม่มีอะไรเลยรู้ตามทุกคน โอเคเดี๋ยวไปหาปูกันต่อ ตรงนี้นะทุกคนตรงนี้ปูเยอะมากเนี่ยเห็นไหม ตัวหนึ่ง นี่ พ่อเลยจับเลย เนี่ยตัวหนึ่งจับเลย
นี่ตัวใหญ่อีกแล้ว
โอ้โหมันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ เฮ้ยน้ำลึกอยู่นะเนี่ย
ได้อยู่นะตัวใหญ่
โอ้ย เอาเลย
โอ้ย
ไอ้ตัวใหญ่เกินไปไหมตอนนี้
จับไม่ได้ จับไม่ทันเลย
ตัวใหญ่เกินไปอ่ะ ไม่เอาเอาตัวประมาณนะ
โอ้พี่ไม่เห็นเลย
ใช่ตัวใหญ่เกินไปไม่เอา มันตัวใหญ่เกินมันกินแล้วแบบมันรู้สึกไม่ค่อยอร่อยนะ เอาตัวพอดีนี่นะทุกคนเมื่อกี้รูใหญ่มากเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองหย่อนเบ็ดตรงนี้ดู อาจจะเป็นรูปูหรือรูอะไรก็ได้ แต่เราไม่อันนี้ตัวอะไรวะอ๋อ มันเป็นไอ้พวกอะไรวะด้วยเนี่ยเฮ้ยแมงมุมน้ำเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะ
ไหน
นี่มาดูที่ตัวอะไรวะเหมือนกับไอ้อะไรนะ
อ๋อเขากินด้วย
เขากินใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไร ตัวเล็กอยู่ไหมอ่ะ นี่นะทุกคนตรงนี้คือบ่อเลี้ยงปลาที่ผม เคยพาทุกคนมาดูกันนะ เดี๋ยวเราจะมาวางเบ็ดตรงนี้2คู่ก่อน
ไม่ชอบเลย
เฮ้ย ตรงนี้นะทุกคนที่บ่อเลี้ยงปลาเนี่ยแล้วก็จะวางไว้ตรงนี้อันหนึ่งสีเห็นไหม โอเคแล้วก็ไปต่อข้างบนต่อ ฝั่งนึง นี่นะตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนี่ทุกคนปลาใหญ่ตัวเนี้ย ปลาอะไรไม่รู้เหมือนกันปลาปู <laughs> นะครับแล้วก็เราก็วางเบ็ดไว้ตรงนี้ ก็วางดากหน้ามันนะเป็นรูอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนตรงนี้ก็เลยวางดากไว้ เดี๋ยวเราดูกันพรุ่งนี้จะได้ตัวอะไรบ้างสำหรับคืนนี้ก็คือแค่นี้ก่อนครับคนเหนื่อยแล้ว นี่นะครับทุกคนเสร็จจากที่เราไปเมื่อกี้เราก็แบบ ตรงนี้คือบ่อปลาทุกคนแต่มันมืดมากไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะเนี่ยก็คือบ่อปลาลงไปแบบนี้เราก็แบบ จะเอาแบบเบ็ดอันยาวที่ผมให้ทุกคนดูตอนบ่ายๆนะนี่แบบนี้ ก็จะหย่อนลงไปในน้ำนี่ ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยว เราดูกันถ้าได้ตัวอะไรก็คือจะถ่ายทุกคนถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะทุกคนปลาที่เราจับได้เมื่อคืนกันครับผมเป็นปลาตัวเล็กๆแล้วก็มีลูกออฟแล้วก็ มีตัวแมลงในน้ำนะทุกคนเล็กๆน้อยๆอันนี้เรามาผัดเผ็ดแล้วก็ทำอาหารกินกัน ให้ทุกคนดูว่าตอนเช้าอาหารมีอะไรบ้างนะก็ ปลาลูกปลาก็ประมาณนี้ทุกคนเล็กๆนะ ก็ไม่เยอะมากแต่ก็พอกินได้นะ มาดูเบ็ดแรกกันทุกคน ได้ตัวอะไรไหมสับเอื้อ นี่ ตัวใหญ่เลยทุกคนเนี่ยได้ แล้วก็ตรงนี้นะทุกคนเมื่อคืนวางไว้ตรงนี้เลยดูว่า ได้ตัวอะไรไหม ก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับผม นี่นะครับทุกคน มองไปในกล้องไม่รู้ทุกคนจะเห็นอะไรไหม แต่ว่าดูกันในนี้นะเนี่ย มันจะเป็นถั่วครับทุกคนเนี่ยถั่วในไร่นาก็คือหน้าตาแบบเนี้ย ดู นี่ ก็คือเราไม่ต้องไปซื้อนะ เนี่ยเราปลูกไว้แบบเป็นกองแบบนี้เลยลากกับพื้นแบบนี้เลย เราก็หากินกันเองเดี๋ยวขอหาถั่วก่อนนะทุกคน เนี่ยทุกคนหลังจากที่เก็บได้ประมาณสักพักหนึ่งก็ได้ประมาณกรัมอยู่เดี๋ยวขอเก็บถั่วก่อนนะทุกคนเดี๋ยวถ่ายทุกคนดูทีหลัง นี่ทุกคนเยอะมาก เนี่ยไล่เก็บแบบเป็น กว้างเลยนะถึงนู่นนะ มีถั่วต้มแล้วก็ มีปูตอนนี้ก็กำลังจะผัดเผ็ดนะทุกคนนะทอดน้ำมันไว้อยู่ แล้วก็มีกับข้าว พริกป่นที่เมื่อคืนที่เรากินครับผมก็ข้าวทุกคนเรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้ก็คือแค่นี้ทุกคน เลยนะครับทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้อาหารหมากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือไม่มีอะไรมากทุกคนก็แค่มาไล่มานาแล้วก็มาหาปูหาปลากินข้าวแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเราดูกันคลิปหน้าเราจะทำอะไร บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ